Retro Now เรื่องใหม่เก่า เล่าไปด้วยกัน
The Ancient Lie คำลวงพันปี ข้าพเจ้า ยอมทรยศคนทั้งโลก ดีกว่าให้คนทั้งโลก ทรยศข้าพเจ้า นี่คือวาทะอมตะของโจโฉ จอมคนผู้ยิ่งใหญ่ที่สุดในยุคสามก๊ก แต่สิ่งที่น่ากลัวกว่าความทะเยอทะยานของเขา คือความตายของเขาครับ ก่อนสิ้นใจ โจโฉสั่งให้สร้างหลุมศพปลอมถึง เจ็ดสิบสอง แห่ง เพื่อหลอกศัตรูไม่ให้ใครหาศพเขาเจอ และเขาก็ทำสำเร็จ โลกตามหาเขาไม่เจอมานานกว่า พันแปดร้อย ปี จนกระทั่งปี สองพันเก้า นักโบราณคดีจีนประกาศก้องโลก เราเจอโจโฉแล้ว แต่เดี๋ยวก่อนครับ สังคมไม่เชื่อ นักวิชาการคัดค้าน ป้ายหินอาจจะปลอมก็ได้ ศพนี้อาจจะเป็นโจรขุดสุสานก็ได้ ใครจะไปรู้ ในเมื่อหินพูดความจริงไม่ได้ ทีมวิจัยจากมหาวิทยาลัยฟู่ตั้น จึงตัดสินใจใช้สิ่งที่โกหกไม่เป็น นั่นคือเลือดครับ ปฏิบัติการล่าข้ามศตวรรษจึงเริ่มขึ้น ไม่ใช่ด้วยจอบหรือเสียม แต่ด้วยรหัสพันธุกรรมที่ซ่อนอยู่ในตัวผู้ชายแซ่โจ้
กว่า หนึ่งพัน คนในปัจจุบัน
และสิ่งที่พวกเขาค้นพบไม่ใช่แค่การยืนยันศพครับ แต่มันคือการกระชากหน้ากากคำโกหกที่โจโฉสร้างไว้เมื่อพันปีก่อน ความจริงที่พงศาวดารไม่เคยเขียน และงิ้วไม่เคยเล่นคืออะไร
ย้อนกลับไปในเดือนธันวาคมปี สองพันเก้า ทันทีที่ทางการจีนประกาศว่าเจอสุสานโจโฉ กระแสสังคมแตกเป็นสองฝั่งครับ ฝั่งหนึ่งตื่นเต้น แต่อีกฝั่งตะโกนว่า ของปลอม ท่ามกลางความขัดแย้งนั้น มีองค์กรหนึ่งที่ตัดสินใจลุกขึ้นมาหาความจริง ไม่ใช่ด้วยการเดา แต่ด้วยวิทยาศาสตร์ นั่นคือห้องปฏิบัติการมนุษยวิทยาสมัยใหม่ เอ็ม โอ อี Key Laboratory of Contemporary Anthropology แห่งมหาวิทยาลัยฟู่ตั้นในเซี่ยงไฮ้ครับ ผู้ที่เป็นหัวหอกของไอเดียบ้าบิ่นนี้ คือ รองศาสตราจารย์ลีฮุย นักพันธุศาสตร์หนุ่มไฟแรง เขาตั้งคำถามง่ายๆว่า ถ้าโบราณคดีให้คำตอบไม่ได้ ทำไมเราไม่ใช้พันธุกรรมศาสตร์ดูล่ะ The Genesis จุดกำเนิดโครงการพลิกประวัติศาสตร์ มกราคมปี สองพันสิบ เพียงแค่เดือนเดียวหลังจากข่าวสุสานหลุดออกมา โครงการล่าข้ามศตวรรษก็เริ่มต้นขึ้นอย่างเป็นทางการ ภายใต้ชื่อโปรเจกต์ที่ยาวเหยียด แต่มีความหมายว่า การใช้ ดี เอ็น เอ เพื่อไขปริศนาตระกูลโจโฉ อาจารย์หลี่ฮุยไม่ได้ทำงานคนเดียวครับ เขาได้รับการสนับสนุนเต็มสูบจากมหาวิทยาลัยฟู่ตั้น และดึงตัวผู้เชี่ยวชาญประวัติศาสตร์ระดับชาติมาร่วมทีม โจทย์แรกของพวกเขาคือ เราจะหาเลือดโจโฉจากที่ไหน ในเมื่อศพในหลุมยังแตะต้องไม่ได้คำตอบของอาจารย์หลี่หุยนั้นเรียบง่ายแต่ทรงพลัง เราไม่ต้องหาโจโฉ เราแค่ต้องหาเงาของเขาที่ยังเดินอยู่บนโลกใบนี้
The Impossible Mission ภารกิจที่เป็นไปไม่ได้ ปัญหาใหญ่คือกาลเวลาครับ ศพที่นอนแช่น้ำมา หนึ่งพันแปดร้อย ปี ดี เอ็น เอ ย่อมเสื่อมสภาพจนแทบตรวจสอบไม่ได้ การจะพึ่งพาศพเพียงอย่างเดียวจึงเป็นทางตัน ทีมวิจัยจึงวางแผนใช้เทคนิคย้อนรอย Reverse Engineering สมมติฐานคือ ถ้าโจโฉมีลูกชายถึง ยี่สิบห้า คน ปัจจุบันต้องมีทายาทของเขาเดินปะปนอยู่กับเราในสังคมแน่ ๆ กุญแจไขปริศนาคือสิ่งนี้ครับ โครโมโซม Y ธรรมชาติสร้างให้มันถูกส่งต่อจากพ่อสู่ลูกชายเท่านั้น รุ่นสู่รุ่น โดยที่หน้าตาของมันแทบจะไม่เปลี่ยนไปเลย ต่อให้ผ่านไปเป็นพันปีก็ตาม The Dragnet การเหวี่ยงแห ปฏิบัติการล่าข้ามศตวรรษจึงเริ่มขึ้น ทีมวิจัยเดินทางไปทั่วประเทศจีน เพื่อตามหาผู้ชายแซ่เฉา ที่มีบันทึกตระกูลอ้างว่าตนสืบเชื้อสายมาจากโจโฉ พวกเขาเก็บตัวอย่างเลือดจากอาสาสมัครกว่า หนึ่งพัน คน จากตระกูลเฉาที่กระจัดกระจายและไม่เคยรู้จักกันมาก่อน เพื่อค้นหาจุดร่วมเพียงหนึ่งเดียว และแล้วปาฏิหาริย์ก็เกิดขึ้น มีกลุ่มตัวอย่างจากหกตระกูลที่มาจากคนละมณฑลแต่กลับมีรหัสพันธุกรรมบนโครโมโซม Y นี่แหละครับ คือลายนิ้วมือทางพันธุกรรมของโจโฉตัวจริง Busting the Myth พังทลายตำนาน แต่ความพีคมันอยู่ตรงนี้ครับ โจโฉมักอ้างเสมอว่า เขาคือลูกหลานของฉาวเซินขุนนางเก่าแก่สมัยราชวงศ์ฮั่น เพื่อสร้างความชอบธรรมให้ตัวเอง ทีมวิจัยจึงนำรหัส โอ สอง เอ็ม สองหกแปด ไปเทียบกับ ดี เอ็น เอ ของลูกหลานเฉาเซินตัวจริง ผลลัพธ์คือ คนละเรื่องเลยครับ ไม่เพียงเท่านั้น ข่าวลือที่ว่าโจโฉเป็นลูกบุญธรรมมาจากตระกูลแฮเฮาก็ถูกพิสูจน์แล้วว่าไม่จริงเช่นกัน The Final Verdict คำพิพากษาจากสุสาน เมื่อได้รหัสลับมาแล้ว ก็ถึงเวลาเผชิญหน้ากับคนตายครับ ทีมงานกลับไปที่หลุมศพปริศนา เพื่อขอนำฟันของศพชายในหลุมมาตรวจสอบเป็นครั้งสุดท้าย ภารกิจนี้เดิมพันสูงมาก ถ้า ดี เอ็น เอ ไม่ตรงกัน ทุกอย่างที่ทำมาคือศูนย์ แต่ถ้าตรงกัน ประวัติศาสตร์จะถูกเขียนใหม่ทันที ผลออกมาแล้วครับ ค่าความตรงกันคือ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ชายในหลุมศพนี้มีรหัสพันธุกรรม โอ สอง เอ็ม สองหกแปด รหัสเดียวกับทายาทที่เราตามหาจนเจอ ปิดคดีปริศนา หนึ่งพันแปดร้อย ปี นี่คือร่างของโจโฉตัวจริงเสียงจริง การค้นพบครั้งนี้พิสูจน์ให้โลกเห็นแล้วว่า โจโฉไม่ใช่แค่ตัวร้ายในหนังสืองิ้ว หรือวีรบุรุษในนิยาย แต่เขาคือมนุษย์ที่มีเลือดเนื้อ มีความทะเยอทะยาน และมีความลับ ถึงแม้กายหยาบของจอมคนจะสลายไปกว่า หนึ่งพันแปดร้อย ปี แต่รหัสพันธุกรรมของเขายังคงเดินทางข้ามกาลเวลา และซ่อนตัวอยู่อย่างเงียบเชียบในสายเลือดของคนธรรมดาเดินดิน สิ่งนี้สอนให้เรารู้ว่า หมึกในพงศาวดารอาจจางหายหรือถูกผู้ชนะเขียนขึ้นใหม่ได้ตามใจชอบ แต่ ดี เอ็น เอ ในร่างกายเราไม่เคยโกหกใครครับ
สงครามน้ำลาย ของจริงหรือของปลอม The Great Debate แต่ทันทีที่ข่าวแพร่ออกไป แทนที่จะได้รับเสียงปรบมือ ทางการจีนกลับโดนถล่มด้วยคำถามครับ นักประวัติศาสตร์และนักสะสมของเก่าชื่อดัง ต่างดาหน้าออกมาคัดค้านว่า นี่คือการจัดฉาก ด้วยเหตุผลหลักๆ สี่ ข้อครับ ข้อที่ หนึ่ง หลักฐานเปื้อนโคลน ป้ายหินที่สลักชื่อโจโฉไม่ได้ถูกขุดเจอในหลุมโดยตรงครับ แต่มันถูกยึดมาจากโจรขุดสุสานที่ถูกจับได้ก่อนหน้านั้น ฝ่ายคัดค้านจึงตั้งคำถามว่า ป้ายนี้โจรขโมยมาจากที่อื่นหรือเปล่า หรือตำรวจยัดของกลางเพื่อสร้างผลงาน
ข้อที่ สอง ชื่อที่ไม่ควรมีอยู่ บนป้ายหินสลักคำว่า เว่ยอู่หวัง กษัตริย์อู่แห่งเว่ย ซึ่งนักภาษาศาสตร์แย้งว่า ในสมัยที่โจโฉเพิ่งตาย ยังไม่มีธรรมเนียมการเรียกชื่อย่อแบบนี้ มันดูทันสมัยเกินไป เหมือนของที่ทำปลอมขึ้นมาในยุคหลัง ข้อที่ สาม สุสานยาจก โจโฉคือผู้มีอำนาจสูงสุดในแผ่นดิน แต่สุสานที่เจอระบุว่าเป็นของกษัตริย์ กลับดูซอมซ่อ หยาบ และคับแคบเกินกว่าจะเป็นที่นอนสุดท้ายของจอมคน จักรพรรดิที่ไหนจะนอนในรูแบบนี้ นี่คือสิ่งที่สังคมสงสัย ข้อที่ สี่ คำสาป เจ็ดสิบสอง หลุมศพ
ด้วยตำนานที่เล่าขานกันมาพันปีว่า โจโฉสร้างหลุมพรางไว้มากมาย
ทำให้หลายคนปักใจเชื่อว่า นี่มันก็แค่หลุมหลอกอีกหลุมหนึ่งเท่านั้นแหละ ไม่ใช่ตัวจริง คำโต้แย้งเหล่านี้รุนแรงมากครับ จนทำให้หลักฐานทางโบราณคดีกลายเป็นหมัน และนั่นแหละครับ คือจุดที่วิทยาศาสตร์ต้องเข้ามารับไม้ต่อ เพื่อปิดปากทุกข้อสงสัย ด้วยสิ่งที่ปลอมแปลงไม่ได้ ปัจจุบันข้อถกเถียงนี้ได้ยุติลงอย่างเป็นทางการแล้วครับ รัฐบาลจีนได้ประกาศรับรองให้สุสานแห่งนี้เป็นของโจโฉจริง และได้สร้างพิพิธภัณฑ์ครอบทับหลุมศพไว้ เพื่อเป็นอนุสรณ์สถาน แม้จะมีเสียงคัดค้านหลงเหลืออยู่บ้าง แต่สำหรับโลกวิทยาศาสตร์ คดีนี้ถือว่าปิดแฟ้ม Case closed เรียบร้อยแล้วครับ โจโฉได้กลับมามีตัวตนจริง ๆ อีกครั้ง ไม่ใช่ในฐานะตัวละครในนิยาย แต่ในฐานะมนุษย์คนหนึ่งในหน้าประวัติศาสตร์ สงครามน้ำลายและป้ายหินปริศนา The War of Words ทันทีที่ข่าวการค้นพบสุสานหลุดออกไป แทนที่จะได้รับเสียงชื่นชม กลับเกิดสงครามน้ำลายขึ้นทั่วประเทศจีนครับ หลายฝ่ายมองว่านี่อาจเป็นปาหี่ของรัฐบาลท้องถิ่นเหอหนาน ที่ต้องการปั้งเรื่องเพื่อโกยเงินจากการท่องเที่ยว หลักฐานชิ้นเอกที่ถูกนำมาโชว์ คือป้ายหินสลักอักษร เว่ยอู่หวัง กษัตริย์อู่แห่งเว่ยจำนวน สี่ ชิ้น จากทั้งหมด หกสิบ ชิ้น ทีมขุดค้นชี้ว่า นี่คือหลักฐานมัดตัวว่าที่นี่คือสุสานโจโฉแน่ๆ แต่ผู้เชี่ยวชาญระดับประเทศอย่างอาจารย์หยวนจีซี่ แห่งมหาวิทยาลัยประชาชนจีน กลับมองต่างครับ ท่านแย้งว่าหลักฐานพวกนี้เชื่อถือไม่ได้ เพราะป้ายหินสำคัญและหมอนหินนั้นไม่ได้ถูกขุดเจอในหลุม แต่เป็นของที่ตำรวจยึดมาจากโจรขุดสุสานตั้งหาก อาจารย์หยวนตั้งคำถามแสบๆว่า เราจะแน่ใจได้ยังไงว่า โจรไม่ได้ไปขโมยมาจากที่อื่น หรือนี่เป็นการจัดฉากเอาของกลางมายัดใส่หลุมเพื่อสร้างสตอรี่ ยังไม่จบแค่นั้นครับ นักประวัติศาสตร์ชื่อดังอย่างหนีฟางลิ่วก็ร่วมวงถล่มด้วย ท่านชี้พิรุธเรื่องชื่อเว่ยอู่หวัง ว่าในสมัยนั้นฮ่องเต้แต่งตั้งโจโฉเป็นเว่ยหวัง เว่ยอ๋องเท่านั้นคำว่าเว่ยอู่หวัง เป็นคำเรียกที่ดูผิดยุคผิดสมัยเกินไป กว่าจะสลักลงในของใช้ส่วนตัว และที่สำคัญ สุสานระดับเจ้าแผ่นดินจะไม่มีป้ายสดุดีหรือจารึกอาลัยได้ยังไงครับ การที่สุสานนี้ไม่มีหลักฐานยืนยันตัวตนเจ้าของโดยตรง มันผิดวิสัยเกินไปครับ ฝั่งทีมขุดค้นนำโดยคุณสร้างจินซันก็ไม่ยอมแพ้ครับ ยืนยันว่าเขาขุดเจอป้ายหินกว่า ห้าสิบ ชิ้นด้วยมือตัวเอง และโจรก็สารภาพแล้วว่า หมอนหินนั่นเอามาจากหลุมนี้จริง ๆ ทางตันและทางออก The Dead End การเถียงกันด้วยก้อนหินดูจะไม่มีวันจบครับ สิ่งที่เหลืออยู่ในหลุมมีเพียงโครงกระดูกชายอายุ หกสิบ ปี และผู้หญิงอีกสองคน ซึ่งสภาพเสียหายหนักจากการถูกปล้นนับครั้งไม่ถ้วน ผู้เชี่ยวชาญหลายท่านฟันธงว่า กระดูกอายุ หนึ่งพันแปดร้อย ปีเหล่านี้ เปื้อนเกินกว่าจะพิสูจน์ได้ครับ ทั้งจากการปนเปื้อนของดินโคลน และ ดี เอ็น เอ ของโจรที่อาจจะหยิบจับกระดูกเหล่านี้มาหลายร้อยปี ในทางตันทางโบราณคดี แสงสว่างทางวิทยาศาสตร์ก็ปรากฏขึ้นครับ
สุดท้ายแล้ว การเดินทางข้ามเวลาผ่านรหัสพันธุกรรมกว่า สองพัน ปีในครั้งนี้ อาจไม่ได้ให้คำตอบแค่ว่า ใครคือทายาทของโจโฉ แต่มันกำลังกระซิบบอกความจริงที่ยิ่งใหญ่กว่านั้นกับเราครับ เราได้เห็นแล้วว่า มหาสงครามสามก๊ก ความแค้น และอำนาจที่เคยสั่นสะเทือนแผ่นดินมังกร สุดท้ายเมื่อกาลเวลาผ่านไป มันก็หลงเหลือเป็นเพียงรหัสเล็กๆ ที่ซ่อนอยู่ในร่างกายของคนธรรมดาทั้งนั้น โจโฉในวันนี้ อาจเป็นแค่คุณลุงขายผักในตลาด อาจเป็นพนักงานออฟฟิศที่กำลังนั่งเหนื่อยล้าบนรถไฟฟ้า หรืออาจเป็นใครก็ได้ที่เราเดินสวนกัน นี่คืออุทาหรณ์ที่ล้ำค่าที่สุดครับ มันสอนให้เรารู้ว่า อำนาจและความยิ่งใหญ่ที่มนุษย์ต่างแย่งชิง สุดท้ายก็สูญสลายกลายเป็นธุลี มีเพียงสายเลือดและชีวิตเท่านั้นครับ ที่สามารถเอาชนะความตายและเดินทางข้ามผ่านกาลเวลาได้จริง จงภูมิใจในตัวตนของคุณเถอะครับ เพราะไม่ว่าคุณจะเป็นใคร ในเลือดเนื้อของคุณ คือบันทึกประวัติศาสตร์ที่มีลมหายใจ และคุณคือผู้แบกรับอดีตเพื่อส่งต่ออนาคตครับ
ถ้าคุณชอบเรื่องราวประวัติศาสตร์ที่ขุดลึกถึงแก่น และใช้วิทยาศาสตร์ งัดข้อกับตำนานแบบนี้ อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ เพราะประวัติศาสตร์โลกยังมีคดีปริศนาอีกมากมาย ที่รอให้เราไปไขรหัส คุณอาจจะเป็นรายต่อไปที่เราจะพาไปค้นหาความจริง แล้วพบกันใหม่ในคดีหน้า สวัสดีครับ